สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้องปองปายนะครับ ผมมาชมบ้งกะเรนได้นะครับ ผมนี่ครับผม บ้งกะเรนแล้วก็น้องแมวนะครับ ผมกำลังน่ารักน่ารักนะครับ ผมนี่ครับผม บ้งกะเรนนะครับ ผม ใครเคยเห็นบ้างนะครับบ้งกะเรนนะครับ ผมนี่ครับผม กระดึบกระดึบกระดึบนะครับ ผม เป็นมาทางใดบูนะครับ ผม บ้งกะเรนนะครับบ้งกะเรน นี่ครับ บ้งกะเรนและน้องแมวนะครับ ผม นี่ครับ บ้งกะเรนนะครับ พี่น้องวงปลายนะครับ ผมไปทางใดละ นี่ครับผมโอ้ นี่ครับผม <laughs> บ้งกะเรนนะครับ ผม นี่ครับผม โอ้ปึ๊บ ปึ๊บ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 พุดไต้นะครับผมพุดไต้นะครับ ผมบ้งกะเรนนะครับ ผม มาทางนี้แล้วครับ มาทางนี้แล้วครับ ผม นี่ก็คือบ้งกะเรนนะครับ ผมทุกท่านนะครับ ผม บ้งกะเรนตัวน้อยๆนะครับ ผม ใครเคยเห็นบ้างเนาะบ้งกะเรนนะครับ กับน้องแมวนะครับ น้องแมวก็มา ชม มาเที่ยวดูบ้งกะเรนด้วยกันนะครับ ผม นี่ครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ผม ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ผม มันจะเป็นบ้งกะเรนนะครับทุกท่านนะครับ ผม มีแมลงวันด้วยนะครับ มาเกาะนะครับ ผม ขอบคุณมากๆนะครับกำลังใจนะครับ ผมขอบคุณหลายๆนะครับ ผม กำลังใจ นะครับ ผมชมธรรมชาติไปด้วยนะครับ ผม ขอบคุณหลายๆครับผมนะครับ ผม ในบ้งกะเรนครับ ผมบ้งกะเรนไต่แขนนะครับ ผมบ้งกะเรนไต่แขนนะครับ ผม เพื่อนๆคนไหนได้เห็นเคยเห็นบ้งกะเรนนะครับ อันนี้จะเป็นลูกบ้งกะเรนนะครับ ผม นี่ครับผม อยู่ๆเขาก็มาไต่แขนนะครับ ผม ขอบคุณมากๆนะครับกำลังใจทุกท่านนะครับ ผม ไปแล้วครับ ผมไต่ก็มาฝั่งนี้แล้วนะครับ ผม อืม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 โอ้โหแหลนเลยครับ ผมไหวครับ ผม ไหวมากๆนะครับ ผมนี่ครับ นี่ครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ